สวัสดีค่ะมาดูดวงนะคะคนที่เกิดวันศุกร์นะคะประจำสัปดาห์นี้กันค่ะมาดูสิคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะคนที่เกิดวันศุกร์ อ่ะ บอกเลยค่ะว่าคนที่เกิดวันศุกร์นะโอ้โหสัปดาห์นี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนวยอวยพรใช้ให้ใครที่กราบไหว้ครูบาอาจารย์นะครูบาอาจารย์ดูคุณอยู่นะคะขอให้คุณทำอย่างต่อเนื่องตัวคุณเองจะมีพลังมีสติปัญญาที่ดีสามารถควบคุมสถานการณ์จัดการได้ดีนะในเรื่องของการเงินตอนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะแบบวางแผนทำอะไรสักอย่างหนึ่งจัดตารางจัดสรรช่วงเวลาที่สำคัญช่วงเวลาที่ดีที่สุดอยู่นะอ่ะสำหรับในเรื่องของงานโอ้โห เรื่องของงานตอนนี้ คือมันอาจจะติดขัดเนาะ มันติดขัดติดปัญหานะ มันเหมือนกับว่าคุณไปขออะไรแล้วคุณไม่ได้แก้ไขหรือสถานที่นั้นๆมันเป็นสถานที่มืด หรือมีคนทำไม่ดีไว้อะ นะอยากให้สำรวจตรวจตานิดหนึ่ง นะคะ ลองดูซิว่าเอ้ยเกิดอะไรเกิดขึ้นนะคะ ไปเอาน้ำมนต์เนี่ยลองน้ำมนต์นะคะก็คือราด นะ ที่ทำงานนะ ใส่บาตรทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านตัวเองและเจ้าที่เจ้าทางที่ทำงานท่านจะได้รับนะ อ่ะ ใครตกงานยังไม่ได้งานค่ะสำหรับในเรื่องของความรักนะคะปรับตัวเก่งเป็นคนที่ปรับตัวได้ตามสถานการณ์ต่างๆได้ดีอยู่แล้วนะสำหรับในเรื่องของ คนโสดบอกเลยค่ะโอ้โหคนโสดมีคนคุยเยอะนะ จะคนนั้นดีคนนี้ดีอะไรเงี้ยคุณแบบโอ้โหขบวนรถไฟต่างๆเนี่ยจะสั่นได้เป็นอย่างดีนะอ่ะ สุขภาพนะคะไม่มีอะไรน่าห่วงนะ บางครั้งตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพแต่ท้ายสุดมันจะผ่านไปได้นะ อ่ะไพ่จะบอกอะไรไพ่จะบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยเดี๋ยวจะได้เริ่มต้นใหม่ๆจะได้ทำอะไรที่ดีกว่าเดิมเริ่มต้นในสิ่งที่ดีขึ้นนะคะ สรุปไพ่ค่ะมาดูซิว่าสรุปไพ่เป็นอย่างไร บอกเลยค่ะว่าคนที่เกิดวันศุกร์นะคะในช่วงเนี้ยโอ้ฐานบุญค่อนข้างแบบ ค่อนข้างนิ่งนะคุณต้องเพิ่มฐานบุญอย่างต่อเนื่องนะคะอย่าหยุดการปฏิบัติอย่าหยุดทำบุญอย่าหยุดทำทานนะเดี๋ยวหลังจากนี้ฟ้าจะเปิด นะ ในช่วงนี้ทำอะไรแบบให้จัดสรรเวลาเร่งด่วนจัดสรรเวลาเป็นอย่างดีเวลาคือสิ่งที่สำคัญ มากๆนะ เพราะถ้าคุณจัดสรรเวลาดีคุณจะเอาชนะเวลาได้นะคะ ตัวคุณเองอ่ะเป็นคนมีสง่าผ่าเผยเป็นคนที่ไปไหนก็มีแต่คนแบบ เอ็นดูรู้และบางคนรู้สึกเกรงขาม ดังนั้นภาพรวมของคุณไม่ได้มีอะไรน่าห่วงเลยแต่อาจจะแบบเป็นที่ทำงานเท่านั้นเองนะคะ